สีเหลืองครับ แต่คราวนี้เป็นดิ้นเงิน เป็นลายอะไร ดูสิครับเป็นลายอะไร ลายพานพุ่ม ดูสิครับมันเป็นยังไง ครับลายพานพุ่ม เห็นไหมครับ ยกเกสรด้วย เป็นจุดขาวๆนั่นแหละครับ ลายพานพุ่ม เกาะเชิงดิ้นเงิน มีหน้านาง มีผ้าพื้น อันนี้หน้านางมีผ้าพื้น เอ่อผ้าพื้นนี่ครับผ้าพื้น สำหรับท้องผ้าไม่ได้บอกนานแล้ว ท้องผ้า ท้องผ้าบางบางผืน ถ้าเป็นผ้าทอยกดอกนะครับ บางผืนจะเป็น ตัวตัวไหม ถ้าลายเป็นเป็นลายพิเศษจะมีไหมข้างนอก ที่ท้องเวลาใส่อัดผ้ากาวไปแล้วก็จะหายไปจะมีการทอกันอยู่สองประเภทก็คือมีท้องผ้า กับไม่มีท้องผ้า หมายความว่ามีไหมกับไม่มีไหมที่ที่ส่วนเกินออกมา อันนี้ก็มีนะครับแต่มีนิดหน่อยเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับนี่แหละครับ มันอยู่ที่ไม่ใช่ทอผิดเขาเรียกว่าท้องท้องผ้านะครับเราจะใช้อีกหน้าหนึ่ง หน้าที่ที่ลายมันเด่น ตรงนั้นคือท้องลายนั่นแหละครับท้องของของของลายที่เราทอให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาว่าที่เรียกว่าพานพุ่มนะครับดูสิครับสวยไหมสีอะไรในลุงชัยมันเหมือนสี จำปีจำปาประมาณนั้นนะครับหรือเหลืองเหลือง หรือก็ ดูง่ายๆเหลืองกล้วยหอมอะครับที่ที่กำลังจะเริ่มสุกใหม่ๆแล้วนั่นแหละครับ ออกสีนั้นถ้าเปรียบเป็นดอกไม้ก็น่าจะเป็นจำปีนะฮะน่าจะเป็นจำปีสวยจะออกสีเหลืองหน่อยเหลืองเหลืองเหลืองเข้มนิดนึงนะครับสวยทีเดียวสี่เมตรตัดชุดได้ต้องการตัดชุดอะไร ไทยจิตรดาหรือ บรมพิมานได้ครับแล้วแต่คุณให้ช่างดีไซน์เอานะครับถูกตาต้องใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงชัยด้วยหมายเลข เจ หนึ่งเจ็ดสองหก นะครับ เจ หนึ่งเจ็ดสองหก เกาะเชิงดิ้นเงินบวกผ้าพื้น แปดพันห้าร้อย บาท แปดพันห้าร้อย บาท มีโปรโมชั่นลดพิเศษ นะครับมีโปรโมชั่นลดพิเศษ ติดต่อเข้ามาครับ ถึงจะรู้ว่าลดหรือไม่ลดถ้าถ้า ไม่ได้คุยกันก็ไม่รู้ไม่ได้รู้รายละเอียดกันสวยจริงครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าจะมีผ้าอะไรมานำเสนอในโปรโมชั่นลดราคา คืนนี้ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งลดพิเศษเหลือ แปดพัน ถ้วนๆไม่ลดกว่านี้นะครับไม่ลดกว่านี้นะครับลดให้เลยเหลือ แปดพัน ถ้วนๆสวยครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ